Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate.
อ้าวครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับนายเทกุดันดุมได Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับ พี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาฟังเสียงนะครับ คุณย่าเรานะครับ โอ้ ติดง่ายสมคำล่ำลือจริง ๆ ครับผม ช่างบอกว่าติดง่ายครับ ผมก็ลองติด อันนี้ ถอยออกมาว่าได้ใส่ขั้นทรง <laughs> พี่น้อง ขั้นทรงกันพวงมาลัยว่าได้ใส่อยู่ครับ ถอยออกมาจากตรงนั้นครับ ยิงตรงออกมาเลย <coughs> เดี๋ยวจะมาติดไอ้ เครื่องให้น้องฟังมึงครับ แต่ว่าผมไปเอา ไฮดรอลิกมาใส่ผมรู้สึกว่า มา ยกเบิ่ง บางขีบนี่ไฮดรอลิกบ่ค่อยสะดุดครับ มันเป็นสะดุดสะดุดแสดงว่าน้ำมันขาดครับ อันนี้เป็นน้ำมันมือสองของคูโบต้านะครับ50 ชั่วโมงประมาณนี้แหละแม่นบ่บุนี่ <laughs> น่าจะเป็นสุดแหลกครับคูโบต้า รถไถคูโบต้าครับ เขาซื้อรถมาใหม่พี่น้องผมก็ไปซื้อต่อมาถังละ200ครับเนี่ย18 ลิตร เดี๋ยวมาดูความใสก่อน โอ้น่าจะใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับยังใสครับยังใส เราก็จะกรอง เอาแต่ว่ามันสีนอนกลนอยู่สองรางครับครับเป็นพวกเศษเหล็ก ในถังเขาก็สีทิม แม่เหล็กไว้ครับ เอาไว้ดูดพวกเศษเหล็กนะครับ จากน้ำมัน ว่ามันเป็นน้ำมันเก่า อ่ะโอเคครับมาดูเลยครับ ว่าจะเสียงนิ่มขนาดไหนเนาะแต่ว่าสตาร์ทง่ายจริงครับสมคำล่ำลือนะครับ แชะเดียวครับ ประกอบไล่น้ำมัน แยกน้ำมันขึ้นพี่น้อง สตาร์ท แชะเดียวเลย ติดครับ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนพี่น้องเติมน้ำมันให้ก่อน ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไปถ่ายกระบะครับพี่น้อง ครับมาฟังเสียงเครื่องครับ โอ้เนียมมากครับเนียมมาก ไม่ได้เอาแท้สปริงครับ มัดไว้แทนสปริงครับสปริงเสียหาบ่เห็น <laughs> เสียงเครื่องนิ่มครับ น่าใช้เลย ความสูงอยู่ที่5 เมตรครับตอนนี้5 เมตรกว่าๆระดับปากตัวนี้ครับ ประมาณ5 เมตร 40ครับความสูง ดูระบบปั๊มครับ เอา ประมาณนี้ครับโอ้นิ่มนิ่มครับนิ่มสตาร์ทง่ายเลย น้ำไม่วนน้ำวนดีครับแล้วก็น้ำไม่ดันครับ น้ำปกติ ไม่ดันครับ เสื้อเราก็ปกติครับ ความร้อนปกติ ก็ลองมาระยะหนึ่งแล้วครับพี่น้อง สตาร์ทลั่นแหวนไว้จนเติบอยู่ เพราะมันเป็นแหวนไม้ปอกไม้แล้วก็ลูกไม้ครับ แล้วก็ซาบไม้ ระบบแรงอัดนี่ไม่ครับ ปั๊มดีเซลนี่ดีครับสตาร์ทง่าย เดี๋ยวมาดูควันนะครับไหลพอ ไม่มีครับไม่มี สุดยอดครับ เดี๋ยว เอา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวสิได้ลอง น่าสิได้ลองขีบไม้ยูคาครับพี่น้อง ว่าน่าสิได้ตัดยูคาออกช่วงหน้าฝนครับ ตัดออกจาก ไร่ปาล์ม ตัดออกจากไร่ปาล์มครับ เดี๋ยวคุณย่าครับไปขีบ 10 ล้อครับ 10 ล้อ มาติดตามกันดูนะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ